พรเทวากับพิง และก็ น้องนายมาที่กระหนำบ้านโคกหมากวันนี้ ดูเลย นี่ มาจัดเบ็ดถึงนี่แล้วนะเนี่ยโอ้จัดไม่พอจัดนี่แล้วผมล่อจังวันนี้ ตัดผมไม่แล้ว นี่เป็นไต่แท้แล้วอะไรกันนี่แต่เด็กลูกครึ่ง มาสถานเออเห็นเลยที่
อย่าเล่นน้องนี่ต่อ
เออน้องน้อง ที่
อย่าพี่
เห็นเลยที่เล่นหน้าที่ เอ้ยที่ว่าเออพิง พิง ที่ โอ้จากผมแดงนี่ผมไม่แดงแล้วนี่ที่ โอ้ ไอ้น้องนาย มาสถานแล้ว
ว่ามันเกลือแล้วนี่นะ
ขนำบ้านในโอ บ้านโคกหมากไม่ใช่บ้านในโอ โคกหมาก มะพร้าว3 ปี3 ปีกว่า จังดอกเลยตอนเตีย ไม่ใช่แรงแรงดอก นี่อย่างกัน3 ปี 3 ปีเต็ม มกรา ปลูก62มกรา62ส้มโอ ปีว่า นี่2 ปีว่า แหละรู้ ที่มันดอก ตอมการแดง เลือจากหนักเลงควัน เม็ด ไม่เลือ ระโม3 ปี ปลอมเปล่าปี62พันเสียบยอดนั่นเป็นลูก ได้รับผลแล้ว ประมาณ 7 ต้นที่ว่าเสียบยอด ทั้งหมด22 ต้นนะที่ว่าปลูกปี62ได้รับผลแล้ว 7 ต้นนี่คือก็ ของท่านกำนัน ผู้หญิงบางจาก อดีตก่อนแต่นั้นคืออย่างเป็นผู้ใหญ่อยู่ แกมา7 ต้น ต้นเสียบยอด ช่วยมาก เริ่มเป็นลูกเลย ได้ประมาณ7 ต้น อันนี้ประเภทเสียบยอด อันนี้ปลูกกิ่งชำ ไม่เป็นลูกตี2 ปีช่วย ปลูกไม้ รอยว่าต้น กิ่งเสียบยอดเป้ เริ่มแตกช่วยแล้ว นี่เปล่านี่ที่เป็น อย่างก็3 ปีเต็มบอดีปีใหม่นี้ มกราหกช่อง ช่องเท้าหกที่หกงาอย่างก็ ไม่ใช่หกช่อง หกช่องตรงไหนหกช่อง หกช่อง3 ปีว่าแล้วแค่4 ปีแล้วแต่ปนั้น หกช่องเท้าหกที่หกงา3 ปีว่า สวยมาก ว่างเปล่าแต่ว่าที่ไม่มาก ประมาณ5 ไร่ ปลูก เพราะว่างเปล่าแต่เปล่าปลูกง่าง เปล่าปลูก11 เมตร แต่โขงมันกว้าง แถวนั้นเสียบยอด เสียบยอดหมด กิ่งชำ สลับกันชำมั่งเสียบยอดมั่ง เนี่ยที่เขาดอกตา ชื่นใจแต่ว่า ตอนนี้ไม่ได้ดูแลเองเลยนะลูกกลับมาจาก ทำงานบริษัทอยู่10 ปี ลาออกมาทำสวน ปลูกส้มโอ ปลูกพร้าว นี่สวนแกโขกมาก ลูกจบวิศวะลาดกระบัง ทำงานบริษัทอยู่10 ปี ลาออกมาทำงานส่วนตัว เป็นนายของตัวเอง จึงว่า ลาออกจากบริษัท มาทำสวน ปลูกส้มโอปลูกพร้าว ปลูกง่ายไว้มันก่อนนะ เมื่อปี63 ปี63ก็ลาออกจากงาน แล้วก็มาดูแลสวนส้มสวนพร้าว เนี่ยนำ ปลูกสร้างแบบถาวร มีห้องน้ำเรียบร้อยหมด เนี่ยที่ดอกนะ ดอกบาไปเลย สุดยอด น้ำเปล มีคนแก่ ก็เรียกคนแก่ก็ได้อีแก่ก็ได้เลยแต่เรียก แต่ส่วนแต่เราเรียกก็มาเรียกอีแก่ แต่ว่าหลานๆเรียกย่าเรียกแม่เฒ่า แต่ว่าหลานเรียกย่ามั่งแม่เฒ่ามั่ง แต่ว่าส่วนตัวเราเรียกอีแก่ น้องนาย นี่ ไปบ้านพ่อเฒ่ามาเดี๋ยว นะ เอาไว้ อยู่ไปกับใคร เนี่ยวันก่อนผมแดงนะ นี่ผมไม่แดงแล้วนะ ไทยแท้แล้ว แต่แรกลูกครึ่งอยู่ พิงกับเทวา ถึงเหมืองนะ โครงการเหมืองชลประทาน นี่ละ ไม้หมด ต้นลูกรังลอดไปบางทุกกี้ มีลอด